ไอ้เหี้ยแล้วมันก็มาบ่นกูว่าทีมึงถ่ายกูซูมเข้าไปข้างหน้า
ตัวกงเต้ ตัวกงเต้
นะภาษาฝรั่งเศส
ลากาเวซาเมฟิน่ะ
ตราเร็วตารา
กูเริ่มหิวข้าวแล้วอ่ะ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอาหารที่เราจะทำวันนี้นะ
วัยรุ่นสมัยนี้เขากินชาเวฟกันน้อง
เขาไม่กินหรอก
แอลกอฮอล์อ่ะ เขาไม่กินมันตั้งนานแล้ว ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
มันไม่ดีต่อสุขภาพ
เปรี้ยวเปรี้ยวไม่มีอะไรที่ไหนอะไม่มี นู่นดูโคตรยังหอมอ่ะ
รู้สึกไงกับคลิปที่ลงไปนะ
กูรู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายไปเยอะแล้วกูรู้สึกว่าคลิปนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะด้วยนะมันแค่มึงนั่งทำอาหารกันแค่นั้นเลย
กูไม่รู้อยู่ๆไอ้ปลาบอกเฮ้ย500แล้วไม่กี่วันเลย
2 อาทิตย์แล้ว
ตอนนี้จะแตะไอ้คลิปแรกที่เราทำ
20ไอ้
552
เวลามันต่างกัน
อันนั้นมันหลายปีแล้ว 2-3 ปีอะ
แต่มันไม่ค่อยขึ้นวิวมันยอดมันจะขึ้นตอนที่เราลงคลิปใหม่
ก็เดี๋ยวจะลงคลิปบ่อยๆครับช่วงนี้ก็มาทยอยตัดละ
ถึง600ก็ชื่นใจนะก็ตอนนี้ก็50กว่าไง
เกือบ60แล้ว
ตอนนี้นะ
วันนี้เราจะมาทำ เป็นเมนูที่อยู่ที่บ้านก็ทำได้อยู่ที่หอก็ทำได้
มึงไปดูอะไรมานะ
โอเคปั่น
คลิปนั้นก็พูด
คือกินไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ทำสักคลิปนะอ่ะวันนี้เราจะมาทำต้มยำไข่เจียวทำได้อยู่แล้วง่ายๆไม่ต้องมีอะไรมาก
มึงพูดอะไรก็เป็นไรแค่ไหนอันเดียวแล้วจบแล้ว
แล้วก็มีหมูสามชั้นทอดน้ำปลาตอนนี้หมักไปแล้วรอเป็นไฟทอดเสร็จหมดถุงก่อนแล้วก็ค่อยทอดหมูสามชั้น
จะได้มีอะไรกินเล่นระหว่างรอ
ที่อะไร
ก็มึงไม่ค่อยได้เข้าคลิปเลย
คนเขาคิดถึงมึงกัน
เออ
มีกูมึงไหมล่ะ
อ้าวเสียงดังทำไมวะ
เนี่ยกูถึงถ่ายมึงไงล่ะ
ตั้งแต่ดรีมเวิลด์สมัยกูอ้อ
ตอนนี้กำลังลงคลิป TikTok เดี๋ยวรอติดตามในช่อง TikTok ได้แต่ตอนนี้
ดูกูยังไม่เห็นรู้เรื่องเลย
กูลืมบอก
นี่คือกูคิดให้แล้วว่ามันควรทำนะแต่ว่ากูเปิดเกาแต๊ด
เตาแก๊ส อันนี้มันคือหมูสองชั้น
โอ้โหมันไม่มีเนื้อเลยเนี่ยว่ะเดี๋ยวบอกว่างั้นที่กูไปเดินมาอาทิตย์หนึ่งคือหมดช่างแม่งมัน
จะเดินทำไมโอเคเดี๋ยวทอดหมูก่อนไป
เอาใส่ดีๆนะ
คุณว่าหมูเราออกมา
จะมีเดียมเลยหรือว่า
โอ้ กินหมูมีเดียมแรเลยครับ แม่
เนื้อ
ก้อยเหรอหรืออะไร
แม่ก้อยก็ไม่น่ามีหมูแล้ว
มีนะเขากินกันอยู่นะ
คนเหนือ
คนเหนือก็มีอะไรเขาเรียกลู่เหรอ
เขามี
ลู่เลือดอ่ะ
ใช่ใช่ลาบลูก
ไม่เวอร์ไม่มีคนกินจริงๆอุ้ยนี่มีส่วนร่วมแล้วไอ้ผมจะได้ออกคลิปพี่ไหมฮะ
กล้องเขาสวย
ไม่ต้องชมหรอกค่ะรู้อยู่แล้ว
กล้องเขาพูดอยู่ว่ากล้อง
โอ้โหเนี่ยเหมือนแล้วนะ
เหมือนอะไร
กล้องยังไงวะ
เหมือนไหม้อะนะ
ลืมผ่ากลางเปล่ามันหนาไปป่ะไม่เป็นไรหมูกรอบไงเรามาแบบชอบทีเดียวต้องแบบเอากรอบๆเลยนะกรอบๆแบบกรอบแบบ
พาขึ้นมากรอบจัด
หมูย่างเกาหลีนะอันเนี้ย
อันนี้ทอดไม่ใช่หรอ
ไม่สุกแน่เลยไม่สุกแน่เลยครับวันนี้เรากินหมูสามชั้นมีเดียมแร แบบว่า ปลาออกมานี่คือเลือดซึมออกมาเลย
เลือดหมูเหรอ
เลือดกูเนี่ย
พูดอย่างก็ต่อยหอย
การ์ดโอน่าที่เราเล่นกันตอนกินเหล้า
ดีจัดเลย
ดีจัดเลยที่เราเล่นก็สนุกกันมากเลยในวงเหล้าเอ้ยในวงสังสรรค์
ไม่ทันแล้วไม่ตัดออกให้ด้วยเมื่อกี้
ไม่ได้เราไปคัดเอา เราไปเซ็นก็ได้
เซนเซอร์เหรอเป็นท่าน
ตรงนี้เหมือนมันล้วนเลยนะฮะโอ้โหนึกว่ากินหมูกระทะตรงเนี้ยดูดิ
ไอ้เหี้ยแขแก่ชิบ
แก่แก่ชิบหายแก่ชิบหาย
ไอ้ขาแข
เท่งทำลาย
ตำพริกครับอะไรอ่ะ
เท่งทำลาย
ตำพริกเนี่ยเวลาเราคุยกับเด็กเราอย่าไปรำคาญเขา
ไอ้ฟิลทำอะไรอ่ะ
ตำพริกครับ
ที่เลยมีอะไรบ้างฟิลบอกคนดู
เอาเครื่องปรุงก่อนอันนี้เป็น
เออ
รสดีตาโรงพยาบาลเซียนหลุยนะ รส ดีตาโรงพยาบาลเซียนหลุยเอ้ยเซียนหลุยเซียนหลุยแล้วอันนี้ก็เราจะทำน้ำข้นกัน
อืม
เป็นนมข้นจืดอันนี้ก็เกลือนี่พริกเผา
ใช้ของอะไรพี่ของ
นี่ครับถั่วฮาเซ็งอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ
ซื้อเองทุกบาททุกสตางค์
อันนี้เป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะอันนี้หาซื้อง่ายในตลาดแล้วก็แนะนำให้ใช้พริกนี้
พริกสด
ก็มะเขือเทศกูบอกไปยังว่าเคียนนิ่มอย่างอะ
มันแดงเกิน
เวลาเลือกก็ดูดีเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เลือกแดกได้ป่ะเนี่ย เนี่ยครับ
ฟิว
เฮ้ยเข้าไปแล้วเหรอ
แล้วมึงโยนทิ้ง
ยัง อันนี้ขาดไม่ได้เลยที่เราจะทำไข่ไดโนเสาร์แหมพระเอกเลย
ไอ้ไข่ไก่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเตี๋ยวจริงๆเลย
ให้ฟิวเตรียมเครื่องต้มยำไปแล้วนะ
ไม่เคยทำ
อาจจะค่อนข้างนาน
หั่นเป็นท่อนๆๆๆแล้วลงไปเลย
เอ้ยไอ้เหี้ยฟิว
เฮ้ยเราลืมบอกหอมผักชี อันนี้แบบผักชีฝรั่งคน
ทีโรน่า
ผักชีหน้าแสดงว่าทำงานได้แบบช่วย เสร็จนะแล้วก็นี่ใส่อย่างนี้ใช้ หอม
เฮ้ยแล้วมาจริง
ไร้สาระละไม่แกะ ร้อนก่อนร้อน
Sigma sigma boy sigma boy sigma boy ฮะทำต่อดิ
ขอโทษ
คิดถึงจังหวะ
โอ้ยแบบจาบานนี่จะ
คิดถึงจังหวะ
อ่ะแล้วมึงไม่กระโดดอ่ะ
ไม่กระโดดเรื่องกูทำไมเราหลิวในมือกูจะทำไม โอ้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 โห
พอแล้วเหรอ
ที่ไข่เจียวแน่นจัด
ไข่เจียวไข่เจียวไหนวะ
ก็พอแล้วแค่นี้ไข่เจียวหมูทอดพอแล้ว
ต้องทำให้ต้มยำ
ต้องต้มยำเฮียต้องทำ
ไร้สาระ
ไข่เจียวไหน
ใส่หน้ามันดิ
ไอ้เหี้ยไข่เจียวนั่นจะไข่เจียวไหนก็เหี้ยเลยนะอยู่ดีก็พูดมา
ไข่เจียวไหน
ที่ไข่เจียวแน่นจัด
ไข่เจียวไข่เจียวไหนวะ
ไข่เจียวไหนอ่ะ
พระเอกของต้มยำอ่ะเสร็จแล้วเหลือตั้งหม้อต้มยำเลยใช่ไหม เริ่มเลยเลยโก
ยังไม่จบเครื่องต้มยำ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผีเข้าตากู
เดี๋ยวแอบชอบ
ไอ้ยายด่ะ
อะไรนะเดี๋ยวมันแอบชอบ
เดี๋ยวแอบชอบ
ที่เข้าตา
ที่เข้าตา
เดี๋ยวมันก็ไม่คัดออกเอง
กินอะไรวะอ๋อตกใจหมด
หงทองเหรอ
โอ้ฮะ
หงไทย
เอาหงไทย
หงไทยหงทองนะมันไม่ใช่ยาดม
หงดอง
หงดองหงดอง
ไอ้หงดอง
หงดอง
หงทองนั้นต้องดมยาเลยอะ
หงดอง
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เฮ้ย
เป็นอะไรเธอเป็นอะไรหรอ
กูบอกแล้วนะอย่า
กูไม่มีเหี้ยอะไรทำไง
กูบอกแล้ว
รอมึงเนี่ยนานชิบหายเลยตัด
เป็นอย่างเงี้ยวันหลังไม่ขายให้แล้วกูบอกอ่ะ
กูหิวข้าวตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง ยี่ยังไม่ได้ต้มเลยยำอ่ะ
เหมือนทอดเป็นไฟเหี้ยรอนาน เวลาทุบนึกถึงหน้าผม ไม่ค่อยชอบที่หน้า ยืนทำอะไรของกู กูอยู่จะเข้าอะไรมาก็เข้าไอ้เหี้ยกูละกลัว
อุ้ย
มันจะ ก็มาทำกันเลยเหี้ยนานละก็รอน้ำเดือดนะครับแล้วก็ใส่เป็นเครื่อง
แย่แล้ว เดือดแล้วครับตอนนี้
หมายถึงน้ำเดือดครับ
กูเนี่ยครับเดือดไม่ได้แดกครับ
รอครับใส่เครื่องนี้ไปก่อนนี่
อยากโทษครับ อันนี้มีอะไรบ้างครับ
หอมแดงมีตะไคร้แล้วก็ข่าแล้วก็ใบมะกรูดใส่ไปเลยเสียงน้ำแบบ
อุ้ย
บล็อกบิดบล็อก
ปิดบล็อกก่อน
ครับผม อะไรอ่ะมึงบ้าดิ
เฮ้ยปุกจิกอ่ะ
ปลุกจิกเอาเฮ้ยปลุกจิกเอาอ่ะไอ้เหี้ยคนที่พอบอ่ะจิกเอา
ปุกจิกอ่ะ ปุกจิกอ่ะ แย่เด้อแย่เด้อแย่เด้อ
เรารอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเหี้ยรีบเถอะ
อ่ะ
เราใส่ เครื่องไปแล้วต่อไปนี้เราจะปรุงวิธีปรุงให้ต้มยำให้อร่อยครับคือผมไปดูในช่องอื่นมาแหละปรุงเค็มก่อนเพราะว่าปรุงง่ายที่สุด ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าไข่เจียวเราก็ใส่ประมาณนึงแล้วนะ โอเค เราใส่นี้เลยพริกผงพริกผงพริกผงตาชั่วฮะสู
อ่า
สักครู่สักครู่นึง
บางกอง
แย่
เยอะ
จะหกแล้วฟิวจะหกฟิวจะหก
โอ้ จะหกแล้ว
หกแล
หกไปแล้
้
้
ว
ว
นี่หกใส่ถ้วย
ผมขอตั้งชื่อคลิปนี้มา
ว้า
ครัวโซกาโปก เหมือนเลยอะ
ต้มยำเหรอ
แกงส้ม
แกงส้ม ว่า
อุ้ย
คนเลยเหรอ
ใส่นี้นี่นิดนึงพอ
ลั่นมันลั่นนี่คือเรากินได้ป่าวะ
กินได้กินไม่ได้ก็เททิ้งไป ไม่ต้องตวงอะเอาตามความรู้สึก
กินดิ ที่มึงเดินมาหลายวันอาจจะหายไปไกลนี้เลยอะ
มันหายไปตั้งแต่น้ำซุปแล้ว
หายไปตั้งแต่เป็นไฟแล้วไอ้เหี้ย
ซูมเมนซูมเอาซูมอินเอาไม่อินตามกูอะมึงอะไม่ขยับเลยตามกูอะ
แบบแดงอะไร
ไม่ TikToker เลยว่ะไอ้เหี้ย
เออ
พวกอยู่ดีพวกมึงก็เล่น
โอเคอันนี้ครับเหลือแค่ใส่ไข่เจียวนะครับแล้วก็ปิดไฟแล้วก็บีบมะนาวเดี๋ยวเราไปดู
ใส่เครื่อง
insert กัน
Let's go
เหมือนอันเนี้ยแกงส้มปลาช่อนอะ
แกงส้มจริงๆอ่ะเออ
แกงส้มปลาช่อนอะ
เมื่อกี้บอกกูว่าอะไรนะ
มึงอยู่ใต้ไฟ
แต่ถ้ายืนอยู่ใต้เท้าก็จะเป็นคงจริงสวัสดีค่ะ นี่เสร็จแล้วครับหมูทอดที่ไม่ได้เกี่ยวกับอาหารวันนี้หรอกแต่แบบ จะมากินกับต้มยำครับดูด้านนี้ครับโอ้โหสวยงามครับหันไปอีกด้านหนึ่งครับ
อาจจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนหนึ่งแหละ
โอ้โห หมูหมักชาโคลตรงนี้นี่คือสุดยอดเลยนะมะเร็งอ่ะมันสุดยอดเลยโอเคทำอาหารกันดีกว่าด้านนี้ก่อนขัดใจชิบหาย
อุ้ยสุกว่ะ
พอดีอุ้ยพอดีเลยเว้ยดิวพอดีเลยน่ากินชิบหาย
อุ้ย อุ้ย กูก็มาดิอ่ะ ว่าเราหันหน้าแบบนิดนึงดูดิ
มึงหั่นสเต็กปะเนี่ย เอาไปเสิร์ฟ
ก็ถามแล้วว่าหนาอย่างนี้พอไหมมึงบอกว่าเออหนามาเนี่ย
รอมานาน
นะ ว่าหมูไปแล้ว
แดกหมูไปแล้ว หมูทอดน้ำปลา
อย่างกับหมูกรอบอ่ะ
อร่อยนานแข็ง
ทิ้งไว้นานเป็นชั่วโมงแล้ว
เหนียวมาก
ต้มยำ
ไฮไลท์
แย่แล้ว
ไฮไลท์ของงานนี้เลย
แย่ต้มยำน้ำข้นไข่เจียว
ต้มยำไข่เจียว ให้เพื่อนก่อน
ไข่เจียว
เค็มปีเลย
ลองชิมก่อนอร่อยนะ
อื้อหือ
อ๋อร้อนร้อนมากเลยอ่ะ
ก็โอเคนะ
โอเค
โอเค
อร่อยนะ
โอ้แต่ร้อนนะเฮีย มามึงลองกิน
เหนียวแล้วเนื้อ อร่อยนะเปรี้ยว เค็ม
มันน่ากินกว่านี้เหรอ
ตอนนั้นนึกว่ากูป่วยเฮียเอออร่อยว่ะอร่อย
มันกินไข่เจียวด้วยอร่อย
อร่อยแล้ว
มีไข่เจียว
ดีอยู่นะเหมือนกินต้มยำพร้อมกับไข่เจียวเลยอ่ะ นึกว่าแบบกินต้มยำมาไข่เจียวแล้วเนี่ย
อร่อยนะต้มยำอร่อยกว่า
โอ้นานแล้วด้วย
สรุปวันนี้เป็นไงบ้าง
อันนี้ดีนะรู้สึกว่าพยายามได้ดีอ่ะนานด้วยเฮียใช้เวลาโคตรนาน
แก้อย่างนานอ่ะตอนแรกมันดูเหมือนไม่ข้นก็เลยใส่นมเพิ่มถือว่าโอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็กลับมาลงคลิปถี่มากขึ้นเราพยายามตัด
ปกตินี่ทิ้งช่วงประมาณปีละคลิป
ใช่ปีละคลิป
ตอนนี้ 2 ปีคลิป
ได้เลย
ทำตัวเหมือนดังมาก
คือมันไม่มีเวลาแล้วแหละขี้เกียจด้วยก็ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาแล้วกด Subscribe ก็ขอบคุณมากๆเลยเป็นกำลังใจที่ดีเลยเป็นการเริ่มต้นที่ก็ดีอ่ะ
คลิปล่าสุดกำลังจะยอดสูงสุดในช่องเราแล้ว
ขอบคุณที่เสียเวลาเข้ามาดูใครที่เหงาๆก็มาดูช่องนี้ได้ครับถ้าไม่ตลกก็ขอโทษด้วยตลกได้แค่นี้ขอบคุณที่เข้ามาดูจนจบ
ฝุ่นเข้าตา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เจอกัน
ฝากด้วย ไอ้น้อง